จากใจถึงพี่น้องประชาชนตำรวจทุกคนอุทิศตนพร้อมบริการ ขอยกระดับโรงพักเป็นมาตรฐาน และไม่จำกัดการบริการตั้งแต่ลูกแต่หลาน ถึงปู่ย่าตายาย ถ้าท่านมาสถานีตำรวจเราไม่ได้โม้ได้อวดแต่อยากให้ท่านอิ่มใจ คือ one stop service ท่านคงถูกใจ น้ำดื่มสะอาดทางไปห้องน้ำสะดวกสบายสะอาดถูกใจ เชิญท่านนั่งได้สบายอุรา ที่จอดรถก็สะดวกสบายคิดว่าเป็นห้างใหญ่แต่ไม่ต้องจ่ายเงินตรา เสร็จแล้วรีบกลับประทับใจช่วยบอกด้วยนะ ไม่ติดไม่ขัดก็ขอให้โทรกลับมาแล้วกดไลค์กันด้วยนะ เพราะนั่นคือกำลังใจ ตำรวจเอ๋ย จำไว้ว่า ท่านต้องมีเมตตาต่อพี่น้องทุกคนต้องร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชน ตำรวจเอ๋ย ให้รู้ว่า เราไม่ปรารถนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ตำรวจเรายิ้มแย้มและแจ่มใส ทั้งเครื่องแต่งกายก็ถูกใจประชาชน ท่านนงองอาจมีมารยาทและถ่อมตน วาจาสุภาพกับพี่น้องทุกคนแต่จะไม่ผ่อนปรน กับพวกโจรใจพลาง อุ่นใจเถิดพี่น้องประชาชนถ้าทุกๆคนมีแอปตำรวจไทย แอป I Love You Police จะอยู่คู่เคียงกาย มีเหตุเร่งด่วนก็กดได้ดังทันใจหนึ่งเก้าหนึ่งเฉียบไว พร้อมรับใช้ท่านทุกทุกคน โครงการประชาชนร่วมใจ ขอเป็นแรงใจถึงตำรวจไทยทุกคน โครงการฝากบ้านฝากจากพี่น้องประชาชน ตำรวจไม่อาจจะละทิ้งหน้าที่ตนสบายใจกันทุกคน ทั้งบ้านทั้งคนก็ปลอดภัย ตั้งใจจะมานะอดทน
แต่ละบ้านเนี่ย
ขอบำเพ็ญตนเพื่อสังคม
มาวันนี้เนี่ย ไม่มีราคาแล้วเพราะว่าต่างคนต่างปลูกบางคนปลูกเป็นแปลงเลยพี่มุก
ไทย ขอทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับประเทศไทย
บอกว่าจะเอาไปขายที่ไหนใบกระท่อม
ตั้งปณิธานลูกหลานจดจำไว้ว่าเราคือตำรวจไทย
ไม่มีคนซื้อ บางคนปลูกต้นใหญ่นะครับ ก็มันก็อาจจะเป็นยาส่วนหนึ่งแต่พวก กัญชายาเสพติดใบกระท่อมเนี่ยการใช้มันก็มีคุณมีโทษ
หัวใจคือประชาชน
นะครับบางคนก็บอกว่าเป็นยา เข้าถึงได้ง่าย แต่จริงๆมันก็มีโทษมันต้องใช้เหมือนที่
จำไว้ว่
ทางคุณหมอเป็นผู้กำหนดในการใช้
ท่านต้องมีเมตตาต่อพี่น้องทุกคนต้องร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชน
ถ้ามันมากมันก็ไม่ใช่ยามันก็เป็นโทษหมดถูกไหมเลย ทุกอย่างนะครับ กินเกินประมาณก็เป็นโทษนะ แม้แต่กาแฟเกินประมาณก็เป็นโทษได้เหมือนกันเพราะร่างกายเราก็ไม่รับเนาะ
ตำรวจเอ๋
กินข้าวมากก็เป็นโทษไหม
ย
เป็นโทษนะครับโรคอ้วนความดันสูง
ให้รู้ว่า
น้ำตาลในเลือดสูงกินมากก็เป็นโทษอีก
เราไม่ปรารถนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรม
ดีสุดก็เหมือนพระวัดป่านะ ทำตัวให้เหมือนพระวัดป่าเหมือนพวกเรามา
ต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม
ในวันนี้เนี่ย คุณมุกถ้าใกล้จะมาก็บอกผม ก็เหมือนพระวัดป่ามาเข้าค่ายการมาเข้าค่ายเนี่ยทำให้เราได้ปรับ ปรับร่างกายเราเช่นตื่นแต่เช้าออกกำลังกายกินอาหารตรงเวลาทำกิจกรรมตรงเวลาแรกๆอาจจะฝืนอยู่แต่ต่อไปมันก็ง่ายนะครับต่อไปเราจะเป็นเนี่ยทุกคนก็จะเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนหนุ่มๆก็จะมีความรับผิดชอบสูงขึ้นนะครับก็จะมีความรับผิดชอบสูงขึ้นแรกๆแต่ผู้กำกับเข้าใจอาจจะอึดอัดบ้างก็ขอให้อดทนไป
ตำรวจเรายิ้มแย้มและแจ่มใส
อบรมสักระยะหนึ่งเดียวก็ดีไปเอง
ทั้งเครื่องแต่งกายก็ถูกใจประชาชน
ผมไม่หนักใจ อ่าสีแดงในบ้านไหนครับสีแดง แบ่งแบบกลุ่มหรือแบ่งแบบบ้านพี่
ทนงองอาจมีมารยาทและถ่อมตน
คัดคัดกันเลยใช่ไหม
วาจาสุภาพกับพี่น้องทุกคนแต่จะไม่ผ่อนปรน
อ๋อครับกันคัดกันเลยเนาะสีแดงสีเหลืองสีแดงสีเหลือง ครับผม
กับผู้จงใจ
มีเรื่องไหนจะสอบถามไหมครับ
พลา
สอบถามได้นะครับข้องใจตำรวจเรื่องไหนอย่างไรถามได้นะครับจะได้เป็นความรู้พอดีผู้กำกับก็อยากได้ข้อมูลเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่
อุ่นใจเธอพี่น้องประชาชน ถ้าทุกทุกคน
ก็จะได้เป็นข้อมูลประกอบ
มีแอดตำรวจไทย
นะครับ เรื่องอื่นมีปัญหาอะไร ไหมครับในการความเป็นอยู่ในชีวิตของชุมชนเรา
I love you Police จะอยู่คู่เคียงกาย
เช่นเรื่องป่าไม้เรื่องที่ดินเรื่องอะไรเนี่ยมีไหมครับคุณลุงที่อายุหกสิบทางบ้านเรามีไหมครับตรงนี้
มีเหตุเร่งด่วนก็กดได้ดังทันใจหนึ่งเก้าหนึ่งเฉียบไว
มีไหมครับ
พร้อมรับใช้ท่านทุกทุกคน
ถือว่าดีขึ้นแล้วเรื่องที่ทำกินอะไรเลยดีขึ้นหรือยังเรื่องบุกรุกป่ามีไหมก็จะมาอยู่นี่เห็นเอามาส่งแค่สามสี่คดียังน้อยอยู่นะ
โครงการประชาชนร่วมใจ ขอเป็นแรงใจถึงตำรวจไทยทุกคน
แต่ก่อนผมอยู่นาแกผมเห็นเอาไปส่งเยอะเอาไปส่งเยอะ
โครงการฝากบ้านฝากจากพี่น้องประชาชน
ก็ดำเนินคดีก็เป็นคนฝั่งเราเป็นคนฝั่งบ้านมะนาว
ตำรวจไม่อาจจะละทิ้งหน้าที่ตนสบายใจกันทุกคน
หมู่สิบสาม บ้านมะนาวสะพานแดง ก็ลำบากนะครับเอาไปส่งฝั่งนู้น ทางป่าไม้จับตรวจยึดบุกรุกพื้นที่ต่างๆเอาไปส่งผมก็ต้องขับรถข้ามมาฝั่งนี้ข้ามมาฝั่งดงหลวงเพื่อจะไปตรวจ
ทั้งบ้านทั้งคนก็ปลอดภัย ตั้งใจจะ
เราก็จะสอนรุ่นน้องๆต่อไปได้ในอนาคต
เพื่อสังคม
ครับก็ภาพรวมมีอะไรก็ตำรวจดงหลวงก็ยินดีนะครับยินดีประสานงานแล้วก็มาร่วมมือร่วมใจในการทำงานร่วมกันนะครับก็ส่วนการดำเนินคดีก็ว่า ในวันนี้ปัญหานี้แล้วก็การแก้ไขเราเพราะว่ามันหมดนะคุณหมอครับมันหมดมันหมดก็ดีไปครับทุกอย่างก็จะดีขึ้นแล้วแหละ ครับ เทคนิคมีอะไรจะสอบถามไหมแก เออถ้าเหนื่อยก็งีบได้นะครับเป็นเรื่องธรรมชาติของร่างกายมนุษย์มันปรับตัวเหนื่อยก็งีบบอกคุณครูครับผมขออนุญาตงีบสักนิดนึงทำก็ทำอย่างเพื่อนไป กิจกรรมทุกอย่างก็ทำอย่างเพื่อนไปเราก็จะอยู่สบาย เพราะจะหมดปัญหาความคิดในจิตบังคับการฝึก คุณลุงตาตาครับฝากไว้ครับ
ได้รับ มอบหมายจากกระทรวงวัฒนธรรมนะครับในการดำเนินนะครับเพื่อก่อให้เกิด ความสำนึกในความตระหนักรู้ นักเรียนอบรมฟื้นฟู นักเรียนฟื้นฟู ต้องมือรวมกัน ข้า ทำความดีเพื่อแผ่นดิน ข้าขออาสาทำความดีเพื่อแผ่นดิน ข้าขออาสาทำความดีเพื่อแผ่นดิน บุ้ม เอาใจออกจากยา หันหน้า ตัวและชุมชน